เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้า นาฬิกา นายสลาวุธ เพชรพนมพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสมัครบุญปก รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด โดยมีนายอดิศักดิ์แก้วมงคลทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต หก นายอลงกรณ์ นันทแสง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอศรีธาตุและเป็นประธานกรรมการบริหารสถานศึกษา นายวีรยุทธ์ ลุนสแกวงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอกุมภวาปีเขตสอง นางพิญญพัฒน์ ยุทธเศรษฐศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมณโรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีค่ะ การประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนกุงเจริญวิทยาจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครอง ในการดูแลและช่วยเหลือนักเรียน เพื่อรับทราบความคิดเห็น และรวบรวมแนวคิดของผู้ปกครอง ในการพัฒนากิจกรรมและการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ และได้รับการส่งเสริมพัฒนาตามศักยภาพ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนความคิด และสร้างสัมพันธภาพที่ดีของครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง เป็นการพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองเครือข่าย โดยจะมีครูประจำชั้นดำเนินกิจกรรมและเอื้ออำนวยให้ผู้ปกครอง ได้พูดคุยแลกเปลี่ยน ความคิดสร้างสัมพันธภาพที่ดี และใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ